มาเบิ่งคนหาปลาครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเก็บบัวหรือหาปลา หนองบ้านซ่องแมวนะครับพี่น้องครับซึ่งบรรยากาศโอ้ดีแห้งครับพี่น้องครับพุ่น โอ้เมื่อกี้นี่ปลาบ่อนพี่น้อง นกก็หลายครับพี่น้องครับนกน้ำนกหยังนี่ก็หลายครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศของ หนอง หนองหมากแซวบ่ครับซื้อบ้านเพิ่นอ๋อเพิ่นเพิ่นน่าสิยามมองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ เพิ่นเพิ่นน่าสิยามมอง ให้ทุกท่านชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ